การค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรคุณไม่โจก
หลงสูตร
อันเจ
เจเจอูครับผม
เจอู ยังคุณไม่โจกวันไปแล้ว สินั่งถ่าสินอนถ่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปไซ ไปไซครับอาจารย์
เอาคือว่าสิไปขอนแก่นขอนเกินบุญ
โอ้อะไรว่าจะไปตอนเที่ยงครับ
เนี่ย ตอนนั้นตอนนี้อยู่นี่แหล้
โอ้
ว
พระอาจารย์ก็ ล่อพระอาจารย์นี่แล้ว
จักสิมาล่อหยังวนนี่
เอาก็ว่าปูมาแล้วเนาะครับกับทาบตัว
เอามากับมาของเพิ่นตัวก็นอนเฝ้าสิตัวจะบ่ต้องไปไสซั่นน่ะ จังแม่นสวรรค์นี่ อันนี้ว่าเอาจนได้อีหลีว่าสิว่าล้างเฝ้าอีหลีมันบ่ขนาดเขาไป
ได้
นั่นแต่เที่ยนึงก็ได้นี่ว่าออกมายังพ่ออยู่บ่นี่โอ้ย
บ่ได้นี่ครับอาจารย์คันได้ยินว่าปูมาแล้วนี่ ถ้าพระอาจารย์บอกว่าปูมานี่ ต้องมีอย่างสักอย่าง
ฮะ
ปูมาแล้วนี่ครับ
ปู่กลับมาแล้วบ่บ่ายสิบห้ามื้อก่อนออกพรรษาสิมา
แมน แมนแต่ว่ามาแล้วว่าซั่น
อุ้ย ว่าให้ตื่นเต้นแท้บัด
ผมก็บ่ไปไสแล้วบัดนี้
โคตรสวรรค์นี่ว่ามัน
ได้เล่าแล้วก็
ว่ามันไปไสแล้วยังกอดหมอดอยู่คือเก่าอยู่บ่นี่
ปู่มาแล้วครับ
เอ้ากะ แต่ว่าก็ อยากรู้จะได้ว่าปู่ไปโดนๆกลับมานี่ ปู่สิได้หยังมาฝาก หรือว่าปู่สิมีไข่มาฝากบ่หรือว่าสิมีกงมีกุ้งนะแนวปู่มักเอามาฝากหั้นนะเดี๋ยวนี้รุ่นครับรุ่นตอนนี้
ได้มาอยู่
น่ะเห็นบ่
ได้หยังคะอาจารย์
หืม
ได้กุ้งหรือได้ไข่
ได้ทั้งกุ้งทั้งไข่
ฮะ
ได้สองอย่าง
เดี๋ยวเด้อผมเว้าเพราะผมเล่นซื่อๆที่ผมสิแม่นอีหลีสิบอกพระอาจารย์ลองเว้าเบิ่งดูบัด
เอา สิเว้าหยังก็เว้าแล้วเนี่ยได้ทั้งกุ้งทั้งไข่
อีหลีบ่ครับอาจารย์
อืม
ได้สองอย่าง
อืมมาเอามาให้กระตาหนึ่ง ร่วมกันดิ
ทั้งกุ้งทั้งไข่
อืมแต่
ผม
บ่ได้นับดิ
ผมเว้าเดาๆก็แม่นอีหลีบ่นี่ครับอาจารย์
เอา
บุ้ย
เสี่ยวสมบัวพอติตัว
บุ้ย เดาซื่อๆนี่ครับ อันเมื่อกี้น่ะ บาทนี่คนมีโชคคือเดาเก่งแต่บาทนี่เอา หนึ่งหนึ่งตะกร้าหนึ่งกะกระบุงกระตา
อืม
ใส่ร่วมกันมาเลยบ่ครับอาจารย์
ใส่น้ำกันมาเลย
ทั้งกุ้งทั้งไข่
ผสมมาเลยจังซี่นะ
บ่ได้นับ
บ่
อืมเอาไข่มันสิบ่แตกบ่ครับอาจารย์ กุ้งมันดิ้นไข่แตกดิครับ
เอ้า มันสิไปแตกจังได๋กุ้งตาย
คือมันคือมันไข่ต้ม
เขากุ้งเป็นมาให้อยู่บ่เพิ่นส่งมาให้ก็ได้
โอ้ กุ้งมันตายแล้ว
อืม
อืม
คือจะเข้าคือจังกันเพิ่นส่งมาให้จังซี่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
เอาพระอาจารย์เว้ายาวๆจักหน่อยนะครับแบบ
แล้วหยัง
ตั้งแต่ปู่กลับมาเหตุการณ์เป็นจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้ไหมครับ
บ่เพิ่นว่าสิมานั่นโดนเพิ่นมาก็มานั่นก็มากันในความฝันน่ะเพิ่นก็มาแล้วล่ะกลับมาแล้วเด้อเอาว่าซั่นมันก็เด้ให้โลดเด้เด้กตะกาน่ะของฝากมึงน่ะว่าซั่น
อืม ยื่นให้เลยมาฮอดกลับมาแล้วเด้อ
อืม
แล้วก็เอาของฝากยื่นให้
อืม
พระอาจารย์ได้
เพิ่นบ่ บ่ได้เว้าหยังโดนนี่ล่ะ
พระอาจารย์ได้ได้ได้รับเอานำปู่บ่ครับ
เอาก็รับมันตัวเพิ่นเอามาให้เนาะ
อืม
มันสิดึกถิ่มจังแม่นซะวันนี่
<laughs>
คันเฮาว่าบ่รับนี่อาจารย์คือบ่รับมันมันสิว่าจังซี่บัดแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ได้รับอยู่เด้อครับ ได้รับอยู่บัดนี้ปู่บอกบ่ครับว่าเอาไปให้คนมีโชคเด้อ
บ่
เอาไปให้บักอันนั้นบ่ได้บอกบ่ครับนี่
บ่ อันนั้นมันจะเอาจนได้ลิ้น
อืม
เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็ว่าแล้วเอามาให้แล้วเพิ่นก็ไปโลดดิ
บ่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเอาไปไสเอาไปให้ไผ
บ่บ่ทันได้อันนั้นบ่ทันได้พุ่นน่ะมื้อสุดท้ายพุ่นน่ะ
อืม บอกแต่ว่าเอาของฝากติ
อืม
ไข่กับกุ้ง แต่ว่ากุ้งตายแล้วเดะ
กุ้งอิหยังกุ้งตัวน้อยกับกุ้งตัวใหญ่อาจารย์ กุ้งฝอยกับกุ้งตัวใหญ่
บ่แม่นกุ้งฝอย
กุ้ง กุ้งคือจั่งอั่น เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้จั่งซั้นบ่ครับ
เออกุ้งคือจั่งเฮากินนี่แหละตันกินกินนี่แหละ
อ๋อตะกี้ว่ากุ้งน้อย
กุ้งแม่น้ำ
อืม
โอ้ตะกี้ว่ากุ้งน้อยเนาะบัดนี้กุ้งเอา
ครับกุ้งแม่น้ำ บ่มีกุ้งน้อยจักเที่ยเดะแต่ปู่เอามาให้น่ะ
อ๋อตะกี้คือว่าเออก็
นี่ตัวกุ้งฝอยอันนี้
อ๋อ มีอยู่บ่รอบหนึ่งบ่ครับ
แม่นตัวก็จังว่าได้ถาม
ก็มันออกนั่นก็เก้าศูนย์บอกมันกุ้ง
บ่
แม่น
ฝอยน่ะ
กุ้งตอนนั้นกุ้งเน่าเนาะ
อืม
อืมเอาเก้าหนึ่ง
ตอนนั้นกุ้งเน่า
กุ้งฝอย
อันนี้กุ้งใหญ่
อืมแล้วบ่มีหยังหรอกเพิ่นก็มานั่นน่ะเพิ่นนั่นก็สิเพิ่นก็สิเมื่อยเพิ่นก็สิพักกันตัวก็สิไปนั่น
มาบอกว่ากลับมาแล้ว
กลับขึ้นมาแล้ว
กลับมาแล้วเด้อ เอาของฝาก
อืม
นะครับ ปรากฏว่าหนึ่งกะตาหนึ่งกระบุงนะครับ กุ้งกับไข่เอาใส่มานำกัน
นั่น อืมกุ้งอยู่เทิงๆโอ้นั่นไข่อยู่เทิงๆ
ไข่อยู่เทิงๆกุ้งอยู่ข้างล่าง
อืม
อืม แต่ว่าบัดนี้ พูดถึงเนาะ ก่อนหน้านั้น ล่าสุดเลย บ่ตั้งแต่เริ่มเลย เริ่มเลย คือไข่มาก่อน เจ็ดสิบสอง ฟอง หลังจากนั้น ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เอามาอีกเจ็ดฟอง แต่ว่าบ่ได้ถวายพระอาจารย์ ก่อนจะไปกราบเจ็ดครั้ง ไปเสร็จปุ๊บ ปี้น้อยอยู่ในตะกร้าไข่ เปิดขึ้นมาเบิ่งพระอาจารย์ เปิดขึ้นมาเบิ่งก็เป็นเลขเจ็ด
นี่ไปเว้ายาวเอาสิบอกสิบอกเร็ว
บัด ล่าสุดก่อนหน้านี้
สิบอกเขียนสิเขียนบ่เขียนเอาเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่ในตะกร้าน่ะ
เอาปากกามาครับ เดี๋ยวเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่ในกระตา
อืมในกระตากุ้งกับไข่น่ะ
เอามีมีปีน้อยอีกบ่ครับเดี๋ยวนี้
เนี่ยคือคือว่าให้กุ้งกับไข่มีปีพร้อมบ่
อืม
มีมีฮอดปีน้อยพุ่นบ่ค่ะ
เมื่อกี้ไปถามดูปานนั้นเขียนเอาโลด
โอ้ห้ามถาม
อืม
<laughs>
อันนี้เลขปูนะเจ็ดหนึ่งเก้า
อ๋อ
คำนี้แหละ
เอ้ยพระอาจารย์ก็บ่เว้าแต่ที่แรกเนาะให้ผมจินตนาการอยู่พระอาจารย์ก็ได้จักแม่นหยังบอกว่าเว้าให้จบก็บ่เว้าให้จบ
เอา
เอ้า
เอามันก็มันก็ก็เฮาสิเว้ามันก็เว้ารัดอยู่เนาะ
<laughs> บ่แม่นดอกพระอาจารย์ว่ามีเท่านั้นล่ะเนาะผมก็เว้าต่อโลด
แต่ว่า แต่ว่าเฮามักกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งที่ว่าน่ะ
อื ม
แม่นบ่ล่ะมันมาตัวเดียวกันอยู่ดิ
บ่แม่นพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวเด้อในในกระตามีไข่กับกุ้ง
อืม
บาดนี้ คือเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าบาดนี้ครับอาจารย์
อย่าถาม
แน่
ค่ะ
ห้ามถาม
มันมาจากเพิ่นบ่ว่าอยู่แล้วนั่นเขาก็บ่ฮู้มันมาจังใดนะเขาก็เห็นอยู่จังซั่นเขาก็บอกจังซั่นล้นเด้
บ่
อืม
คือว่ากุ้งกับไข่
ไข่กับกุ้งบ่ตีบ่ครับ
บัดนี้คือเป็นเจ็ดหนึ่งเก้างง
เอาหมู่เจ้าสิไปงงหยัง
เจ้อุงงงงก็สิงงมันหยังติ
เพิ่นเอานั้นมาฝากข่อย
เอามาฝาก
ไข่กับกุ้งเป็นของฝาก
อ่า
บัดนี้คือสิเป็นตัวเลขได้
เอา
เจ้าจะไปเกี่ยวกับไข่ไข่กับกุ้งเฮ็ดหยัง
เพิ่นเขียนใส่กระตามา
อ๋อน่ะมันก็เป็นกุ้งกับไข่เห็นไหม
มึงดู
บ่ต้องตี ปู่เขียนให้แล้ว ประมาณนั้น
เพิ่นบอกแล้วหั่นน่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
อันนั้นกุ้งกับ
โอ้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 เจ้อุพาเฮงงงหึ
กุ้ง เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เว้ากักกัก
อืม
<laughs> เอาบาทนี้
เข้าใจบ่เข้าใจบ่ที่เว้าอยู่น่ะ
เข้าแล้วครับผมเข้าใจแล้ว
เข้าใจอยู่เข้าใจบ่เหมือนไหมค่ะ
อืม
<laughs> เพราะว่าอยากรู้ความเป็นมาไหมค่ะ
เจ้าจะไป เจ้าจะไปตีจังใดไปตีเอาหยังกุ้งกับไข่ยังบ่ได้มาฝาก
กุ้งกับไข่นั่นเพิ่นปู่เอามาฝาก
มาสั่นไป
เอานี่ครับ เลขปูครับเจ็ดหนึ่งเก้าครับผม ปูมาแล้วนะครับไข่กับกุ้งเอามาฝากอาจารย์ไข่นะครับ แต่ว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยเอามาฝาก เอฟ ซี ครับผม
อืมเห็นบ่คือเข้าใจแล้วแต่ซั่นบัดนี้
<laughs>
อันละ อันนั้นมันเลขความอันความฝันของข่อยที่แรกมันบ่ล่ะ อันทุ่มนั้นมันบ่ แต่มันก็มันก็มาวนใกล้กันอยู่เนาะ
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะครับเนาะก็พิจารณาเอา
อืม
เพราะว่ามันเป็นแค่ความฝันของอาจารย์ครับ กับบ่ฮู้ว่าสิจังใด ปู่ไป ปู่ไปจำศีล นะครับไปจำศีลกลับมานะครับ แต่อย่าลืมนะครับอย่าลืม ถ้าตามความคิดเห็นของคนมีโชคเนาะ มีหนึ่งต้องมีศูนย์มีศูนย์ต้องมีหนึ่ง ไข่กับกุ้งอยู่ในตะกร้าเจ็ดหนึ่งเก้าอย่าลืมเจ็ดศูนย์เก้าครับผม เจ็ดหนึ่งเก้าอย่าลืมเจ็ดศูนย์เก้านะครับ มีหนึ่งต้องมีศูนย์มีศูนย์ต้องมีหนึ่ง
มาออกมาเราเปลี่ยนทุกนั้นเอาตัวเดียวนี่นะ
เจ็ดหนึ่งเก้าอย่าลืมเจ็ดศูนย์เก้า
เอาไว้เพิ่นแนมเอาไว้เพิ่นแนม
มามันจะบ่เบ้อนี่บ่
โอ้ยคาใจนี่ให้ถามแหน่เถอะว่า
ถามหยังอีกก็เอามาฝาก
เข้าใจอยู่มันคาใจไหมเพิ่นมาเมื่อเหิงปู่น่ะซั่นดอก
มึงดู
น้ำคืน
มาแต่มื้อพุ่นเหิงฮอกก็มาซั่นเดะ
บ่มา
บอก
เพิ่นมาก่อนเพิ่นมาก่อนนี่ที่จริงมันสิตกวันที่สินั่นแม่นบ่ล่ะ เพิ่นสิมาวันที่สิบเท่าไหร่ก็
สิบสี่
สิบสี่
อืมตัวก็จังว่าคาใจอยู่นี่
ครับ ปูว่าอีกสิบห้าวัน
อืม
ก่อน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 ออกพรรษาสิบห้ามื้อ
อืม
เนาะอันนี้มันกะเมื่อที่สิบสามกะที่จริงตามกำหนดกะที่เพิ่นว่าไว้กะสิประมาณมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อกะเพิ่นมาก่อนมื้อสองมื้อก็บ่เป็นหยัง
บ่มันมันก็มันก็สิท่วมวันพระพอดีนี่ เพิ่นสิมาก่อนวันพระ
อืม
นะ
เจ็ดหนึ่งเก้าอย่าลืมเจ็ดศูนย์เก้างามแล้วบาทนี้
งามอยู่
งามครับเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเก้านี่ ป่านแต่งเอา
ถามอีกบ่นี่
เอาเด้อปู่เด้อบ่ถามแล้วครับพระอาจารย์
ข้าใจบ่กุ้งกับไข่
บ่ครับบ่ค่านะครับผม
กับตะกร้า
<laughs> กะ จังใดกะปู่ก็ไป จำศีลเนาะ เพิ่นกลับมาแล้วกะน่าสิมีแนวมาฝากมาต้อน อันนี้คิดเอาเองนะครับเด้อ นะครับก็เลยว่าโอ้เบิ่งตัวเลขที่ปู่ให้ไว้ ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่
งามอยู่
ครับแต่ว่า
แต่ว่า คิดว่าเพิ่นบ่ไปไกลนี่ดอกนี่ ถ้าเพิ่นบ่มาซื่อเพิ่นเพิ่นบ่ไปไกลนี่ เพิ่นนั่นซื่อดอก
อยู่ละ
อยู่บ่ไกลดอก
เอา
อยู่แถวนี้ล่ะ
แน่
ครับ
มานั่งอยู่ข้าง
แน่
ฮะมานั่งอยู่ข้างคนมีโชค บ่คิดว่าเพิ่นบ่ไปไกลดอกไปไปนี่ซั่นดอก แต่เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่เพิ่นก็มาบอกว่า ผู้นั้นสิออกจังสิมาหั่นนะแต่ว่าบ่ได้คิดว่าสิไป
ครับ
ต่างหรือจะไปภูเขาขอบภูเขาควายจังซี่นะบ่ได้คิดว่าสิไปไกลปานนั้นจังซี่นะ
อืม ครับ
มันดีบ่ดีไปอยู่หนองลงทมบ่
นี่เราออมแอมบ่ครับ
จั่งใดคือสิว่าจั่งซั้นไปอยู่หนองเลิง
อืม
บ่ล่ะเพิ่นอาจสิไปอยู่แถวๆคำชะนงคำชะโนดไปจั่งซั้นก็ได้ดอกครับหม้องที่เพิ่นหม้องรวมเพิ่น
ทม
มันสิไปอยู่ต้นโพธิ์บ่
เป็นผู้ใส่ค่ะ นุ่น อ๋อ
เอาจั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะล่าสุดนะครับ ปู่ภูมิกลับมาแล้วแล้วก็มีไข่ กับกุ้งหนึ่งตะกร้าเอามาฝากอาจารย์ไข่แล้วก็มีตัวเลขเจ็ดหนึ่งเก้ามาฝากครับผมชอบบ่ชอบก็ พิจารณาเอา เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ไอ้เว้าอยู่
<laughs> อาจารย์อย่าเว้าต่อครับ
ปวดตี
มันมันเสียนั่นโพดเนาะ
โอ้คันคันว่าแบบหน้าตาซื่อๆแบบนี้โอ้ยก็ถือว่าคือจังมีความแบบแบบ
เออ อย่าเว้าเถาะ
แบบ มันเกินไปโพดนะ
ขังบ่
เออบ่บ่หน้าตานี่เว้านี่เว้าแบบนี้คือบางจังหวะ อันนี้สิเว้าแบบนี้บู๊แบบว่าหน้าตาบ่งี้ไงนี่
อืม
แบบมันคือมันโพดจังซี่นะ
อืมบ่ผมบ่อยากให้พระอาจารย์
บ่จะไปสิเว้าจักเที่ยเนาะอันนี้มันเป็น
เว้าหรอกครับ ล้านเปอร์ซงล้านเปอร์เซ็นต์นี่อย่าเว้าเถาะ
อันนี้เป็นความฝัน
อืมมันมันบ่มีอิหยังร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก เรื่องหมู่นี้ครับ
อืมแต่คนมีโชคบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนาะ
เอฟ ซี ถามว่ามั่นใจแค่ไหนแอดยามคอมเมนต์มาผมตอบอย่างเดียวเลยถ้าถามถึงความมั่นใจบ่เคยมั่นใจในเรื่องของตัวเลข
บ่แล้วมันเป็นอันนั้นเนาะ
นะครับถามได้แค่ว่าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าถามว่ามั่นใจแค่ไหนอย่าถามเถาะ
อืม มันชอบ
มันบ่มั่นใจแน่นอน
อืมอันนี้มันเป็น
จักแล้วว่าสิว่าจักมันบ่มันก็ดึกเลยโลด
นะครับ <laughs> บ่บ่บ่ครับ
บ่นั่นก็คือว่านั่นนี่ก็ไม่แค่แค่ความฝันเนาะ
ครับ
ก็อยากฮู้ก็เว้าให้ฟัง
อืม
อืม
ผมจะบอกตลอดว่าถ้าถามคนมีโชคว่าเรื่องตัวเลขมั่นใจส่ำใดตัวนั้นตัวนี้นี่บ่มั่นใจ
อืม เพิ่นมากันความมั่นใจพระอาจารย์ก็
นะครับ
ศูนย์จุดศูนย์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 เก้า พู้นน่ะ
อ่า อ่ะโอเคครับผมอาจารย์
อ่าอ่าเออ
อาจารย์ครับเดี๋ยวมื้อนี้รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับ
แม่นบ่
กสิแม่นตัวครับเลขลาวก็ได้แล้วรัฐบาลก็ได้แล้วมีแต่สิไปที่บาด <laughs> วันนี้ไปที่บาดนี้ครับผม
แม่นบ่เนาะมันเจ้าเลขห้าน้อยอีกบ่เนาะบาดนี้เนาะ สิมาตอบว่าห้าน้อยอีกบ่ เอาเอาสั้นตัวเอาสาธุสาธ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆ
ค่ะขอบ
ุ
ครับ
คุณค่ะ
ไปซื้อ